สวัสดีครับท่านผู้ฟังเนาะอาชีนึงนางนึงนางเด้อ ไปไล่มองครับนะอ่างเก็บน้ำห้วยแก้วไปแล้วครับนี่ไปแล้วไปพูนนก็ขา ระยะทางกับประมาณสามกิโลครับกำลังสิไปเนาะนะว่าปลาหลายบ่พี่น้องไปเบิ่งกันเนาะอ่ะโอเคครับไปไปดูกันครับ นะครับไปแล้วครับตอนนี้เนาะนะฮะ พูนนะครับ ไปพูนบ้านโกขาครับนะ ไปหามอง ปลาหลายๆนะครับนะต้องเอามองไปมองก่อน นะปลาตัวใหญ่ครับ มองก็สิบสี่เส้นครับ นะไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ไปกลับพุ่นแล้วครับนะสองกิโลสามกิโลพุ่นละนะค่อยหอดกันเนาะนะครับ นะนี่ไปเรื่อยๆครับนะใส่เวลาแป๊บนึงล่ะ นะ <coughs> ดังดังดังๆเลยพี่น้อง <laughs> นะนะครับเนาะนะ อ่ะเดี๋ยวค่อยพอกันครับ สักพักหนึ่งไปหอดมองก่อนหอดแล้วครับตอนนี้ มองเขาสิไล่มองครับนะ ก็ กว้างอยู่ครับกว้างมาก กับบ่แน่คือกันนะจะได้หรือไม่ได้ต้องดูกันนะครับเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งเนาะ นะฮะนี่เตรียมพร้อมแล้วนะครับผม ผม เรียบร้อยแล้วครับนะจะกลับแล้วตอนนี้ เอ่อได้อยู่ครับได้อยู่ครับนะครับนะฮะ ว่าจะเอาให้เบิ่งอยู่นี่มันเอาไว้ข้างในครับเนาะนะเอากลับบ้านแล้วครับเนาะนะ เฮงครับเฮงวันนี้นะฮะ ได้สามสี่ตัวครับนะประมาณก็สาม สามกิโลเศษๆเนาะนะครับไป ไปแล้วครับนะ กลับบ้านดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ <coughs> สามโมงกว่าแล้วครับนะฮะตอนนี้พอละ เนาะนะครับ โอเค เนาะ มื้ออื่นค่อยว่ากันใหม่ เนาะ นะครับ อ่า กลับบ้านแล้ว นะจากนี้ถ้าสิฮอด อ่าบ้านก็พุ่นละ ประมาณกิโลเศษๆนู่นละครับ <laughs> หามาตั้งแต่ เก้าโมงครับนะ ได้สามสี่ตัวเนี่ยก็ว่าโอเคละเนาะนี่ครับอยู่ข้างในนี่ครับนี่ครับ นะเอายัดไว้ครับ <laughs> เอ่อกลับแล้วครับเดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะ โชคดีครับวันนี้โชคดี บ๊ายบายครับผม สวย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 